อะไรนะ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนและคุณวันนี้ซันนี่ก็อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ มางานบอลลูนนะครับ
นี่จะพาไปดูอะไรไฟใช่ไหม
ใช่
ไปไปดูไฟ อ๋อ นี่นี่นี่ทางนี้เขาทำเป็นอุโมงค์ไงซันนี่
ใช่
อ่าไปไปพาเพื่อนไปดู ไปอ่าตามซันนี่ไปดูไฟกันนะครับ
โอ้สวยมากเลยทุกคน
อ่าเป็นไง เป็นไง โอ้นี่ โอ้ไฟ เป็นอุโมงค์เลยอะ สวยอะ อ้าวไป พาเพื่อนไปดู อ่ะ นี่โอ
ไปกันเล้ย เฮ้ยป้ามีสาร
ไหนไหนไหน นี่อะไรอ่ะ โอ้มันเป็นต้นไม้ไง มันเป็นอะไรนะเขาเรียกโหนดฤาษีหรือเปล่า
ที่ไหนอะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เออตรงนี้มีน้ำ
เนี่ยไอเนี้ยเป็นโหนดฤาษี
ตรงนี้มีน้ำของจริงด้วย เนี่ยมันมีน้ำมันมีน้ำ
ฮะ อ๋อ นี่ไงมันเป็นสะพานข้ามไงลูก โอ้มันเป็นสะพานข้ามนี่หันไปดูดิ ดูข้างหลัง ดูข้างหลัง ดูหลังเพื่อนดูข้างหลัง
อุ้ยน้องคีน
โอ้โห สวยมากอ่ะ
อันนี้น้องหนู อันนี้น้องนะครับ
ชื่ออะไรคะ
จริงไป
ชื่อซีนอ๋อ ฝาก เอฟ ซี
ไม่ใช่น้ำที่ไหน
ทุกคน ติดตามน้องซีนด้วยนะ
นะ
ฮะ นี่
ไป สะพาน อุ้ยซีนระวังนะ
โอ้
มันไม่มี
สวยมากเลย
อุ้ย
เดินดีๆ เดินดีๆ เดินดีๆระวังตกนะ
ใบบัว
เอาเดินดีๆระวังตกนะ
ตีมานี่มา
ไปซันเดินไปซันเดินไป
โอ้มันเป็นแบบไฟอ่ะ
อ๋อ
เหมือนอันนี้มันจะไม่แข็งแรงเลยนะ
อ๋อ ใช่มันแข็งแรงไหมเนี่ยแต่
ใช่จะตกได้
แต่มันแข็งแรงนะ
ใช่
แต่มันแข็งแรงนะใช่มันแข็งแรงมาก
ใช่
อ่าเดินไปเดินไป
เฮ้ยมันเป็นแบบ เฮ้ยเราจะไปอ่านตรงโน้นกันนะเพื่อนๆ
โอ้สวยมากเลยอะดูดิ
อู้ไฟอะไรอ่ะเพื่อนๆดูสิ
นะ
น่ะ
รถไฟตรงเวทีที่เขาแสดงไง โอ้ นี่ข้างหน้ามันเขียนป้ายว่าอะไรอันนี้เดินไปดูป้าย อ่านให้ฟังด้วย
กังหัน บึง
อืม
บึงบอ
บึงบอระเพ็ด
เพชรใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคฝาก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 ช่องหน่อยฝากช่องหน่อยฝากติดตามหน่อยเร็วเดี๋ยวจะไปเดินเล่นตรงอื่นต่อ
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับ
อยู่ที่ไหนครับ
นครสวรรค์ครับ
บึงบอระเพ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย